อ่ะเอาละคลิปไปถ่ายคลิปเลย
ฮะ
ถ่ายคลิป
จะลองว่าแม่ยงนึกกันล้อ
คือเรื่องเรียกว่าเรา
สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญครองค่ะ วันนี้มางานวันเกิด น้องดาวนะคะ มีช้างมาด้วยกันหลายเชือกนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นน้องมิ่งนะคะ ทางนี้แม่หางดีน้องมิ่งค่ะ ทางนู้นก็จะเป็น ทองคำนะคะ ทองคำกับขวัญเมืองนะคะ ทางนี้ ช้างมาด้วยกันร่วมกันหลายเชือกนะคะ เป็นวันเกิดของน้องดาวนะคะ มาหลายขั้น ทางนี้ก็จะเป็น พ่อทองใบนะคะ ทางนี้จะเป็นพ่อทองใบนะคะ ทางนี้ พ่อใหญ่ทองใบเราก็มาด้วยนะคะ ทางนี้ก็เป็นน้องเมษา น้องเมษาภูเบศก็มาค่ะ
ระวังนิดหนึ่งระวังช้างมานิดหนึ่ง เดี๋ยวเอาแม่แป้งนะครับสาวสวยนะครับ เพื่อจะมาร่วม
นะคะ
ลูกชาย
มาหลายมาหลายเชือกนะคะ ยังเอกพระเอกบัวบานยังมาไม่ถึงนะคะ มาร่วม มาร่วมงานวันเกิดของน้องดาวนะคะ วันนี้ราชาช้างก็มากันหลาย มากหน้าหลายตานะคะ มากันมากหน้าหลายตาค่ะ น้องภูเบศน้องภูเบศเมษาก็มาค่ะ วันนี้น้องมิ่งแต่งตัว วันนี้แต่งตัวดูแปลกกับเขามากๆ ทางนี้ก็พระเอกบุญครองเรานะคะ ทางนี้ พระเอกบุญครองเราค่ะ พระเอกบุญครองก็มา ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ น้องบุญครองยังไม่มีชุด สวยๆหล่อๆกับเขาเลย ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ น้องบุญครองอยากมีชุดแต่งหล่อแต่งสวยกับเขานะคะ น้องยังไม่มีชุดสวยสุดชุดหล่อกับเขานะคะ อันนี้ดูน้องมิ่งนะคะ แต่งตัว ทางนี้น้องมิ่งนะคะ ทางนี้น้องมิ่งแต่งตัวหล่อ แต่งตัวแปลกกว่าเขาเลยน้องมิ่ง แต่งตัวแปลกกับเขาน้องมิ่งวันนี้นะคะ น้องมิ่งกับแม่หางดีค่ะ เขียนคิ้วใส่แว่นตาอย่างดีเลย น้องมิ่ง
อ่านเนี้ยโอ้บอชัดไม่เกียบตัดไป จัดไปครับตอนนี้จะกินนี่หรอ ปิดไวไฟไหมปิดเราเปิดไหม เอานิ่งนิ่ง
น้องมิ่งเตะซ้ายเตะขวา น้องมิ่งเตะซ้ายเตะขวา เตะซ้ายเตะขวาน้องมิ่ง
ก็กราบขอบคุณทุกท่านด้วย ครับ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ขอแจ้งบอกทางประชาทุกท่านนะครับ ต้องนะครับ
โอ้เขามี เด็กๆนักเรียนนักเรียนอนุบาลเขามีชุดใส่กันนะคะชุดสวยๆ
น้องเปิดเพลงของดาวเด้อ
มากันหลายคนมากหน้าหลายตา อันนี้นะคะเขามีชุดแต่งสวยแต่งหล่อ แต่ น้องบุญครองของเรายังไม่มีชุดสวยสุดหล่อกับเขานะคะฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ อันนั้นเป็นเลิศรักนะคะ เลิศรักก็ได้ชุดสวย ก็ได้ชุดสวยชุดหล่อ เจ้าของวันเกิดนะคะ
ขอขอบคุณนะครับขอบคุณชาวควานช้างทุกท่านนะครับทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้เด้อ
ทางนี้เจ้าของวันเกิดนะคะทางนี้กำลังแต่งตัวหล่อ กำลังแต่งตัวหล่ออยู่นะคะเจ้าของวันเกิดค่ะ ทางนี้กำลังแต่งตัว ทางนี้ดูนะคะ มีแต่แต่งชุดสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยมีแต่น้องน้อง
คุณเพื่อนชาวช้างคนไหนยังไม่ได้กินข้าวนะครับอยู่ที่ห้องครัวบ้านดาวมีกับวงกับข้าวนะครับมีกับข้าวนะครับรอไป วันกินไปก่อนนะครับ คนไหนยังไม่ได้กินข้าวเด้อกับข้าวในห้องในห้องบ้านดาวมีนะครับห้องครัวเด้อ
เจ้าของวันเกิด
ขอประชาสัมพันธ์กับพวกท่านทุกคนนะครับผม
น้องภูเบศโอ้ดูน้องภูเดชภูเบศน้องเมษา เสียงดังลั่นเลยอารมณ์ดี มาเห็นเพื่อนเยอะอารมณ์ดีน้องภูเบศ โอ้น้องภูเบศ มันก็พ่อทองใบ
วันนี้นะครับชาวควานช้างคนไหนนะครับแต่งตัวให้ช้างนะครับสวยๆหล่อๆนะครับจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับโหวตคะแนนเนาะ โหวตคะแนนมาให้นะครับ
น้องมิ่ง น้องมิ่งแต่งตัวสวยหล่อ
โอ้ โหวตทั้งหมดใช้กี่นาที
โอ้ยน้องมิ่ง น้องมิ่งแต่งตัวสวยหล่อกว่าเขาเลยดูมีโบมีนั่นด้วยน้องมิ่ง
ของเราคนละกี่นาทีโหวตคะแนนจากเตะจากเรา ด้วยนะครับต้องไปตกลงกันก่อน
กำลังแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อ
คนไหนแต่งตัวช้างหล่อสวยแล้วก็ประกวดนะครับ
ฮะ
ท่านจะมีคะแนนให้นะครับ
กัน
บาคม
โบตอยอยู่เลย
ฮ่าฮ่า มารวมตัวกันเยอะเต็มพื้นที่ไปเลยครับพี่น้อง มา
น่าจะกินแล้วง่ายดึงกลุ่มต้นเท
ยาว
ฝาก
ยาว
ฝากติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องพลายบุญครองด้วยนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ น้องบุญครองด้วยนะคะช่องพลายบุญครองด้วยนะคะ ช้างมาด้วยกันหลายละหลายหน้าหลายตา มากหน้าหลายตานะคะวันนี้ กำลังแต่งตัวกันสุดหล่อเลย แต่ละเชือกนะคะกำลังแต่งตัวกัน มีน้องบุญครองที่ยังไม่มีชุดหล่อกับเขานะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ น้องบุญครองอยากได้ชุดชุดหล่อกับเขานะคะยังไม่มีชุดหล่อใส่กับเขานะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ นะคะน้องบุญครองนะคะ น้องบุญครอง แม่หางดี พ่อใหญ่ทองใบ มายังไม่ครบทีมนะคะยังเหลืออีกน้องอุ้มบุญก็ยังไม่ทันมานะคะน้องอุ้มบุญ กับบัวบานก็ยังไม่มา
ผู้ใหญ่ท่านเมตตาให้ทรัพย์สิน มีพระอาจารย์คอยเมตตาเป็นอาจินอยากจะคลานกับดิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายบุญครองด้วยนะคะ ฝากผู้ใหญ่ใจบุญใจดีด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม
ที่นอนที่ดีตักใจ ดาวมงคลฉันคือดาวดาว
ช่องพลายบุญครองด้วยนะคะ
มงคล ดาวดาวมงคลก็คือช้างดาวมงคล ดาวมงคลฉันคือดาวดาวมงคล
พระเอกแซม
ดาวดาว
พระเอกขวัญเมืองกับ
มงคลก็คือช้างดาวมงคล
ทองคำ นู้นกำลังเดินมากันเป็นสายนะคะ กำลังเดินมากันเป็นสายน้องน้องโมเมโมเมจ๋าก็อู้ใส่หมวกมาอย่างเท่เลย ใส่หมวกมาอย่างเท่เลย โอ้แม่แป้งได้ยินเสียงเพลง เต้นใหญ่เลยแม่แป้ง น้องโมเมกำลังเดินมาฝากแม่แม่ ช่วยกดติดตามช่องพลายบุญครองด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องดาวนะคะมากันหลายหน้า มากหน้าหลายตา นะคะ กำลังมากันมากหน้าหลายตา ฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามฮะ ฮะ หมอบุญ